มาพี่น้องกินข้าว แจ่วบอง นี่นะครับของแซ่บที่ผมมักเลยนะครับสำหรับแจ่ว ลูกสาวน้อยเขามาอยู่ทางข้าง ต้มมะเขือ อืม พูดไปใกล้ๆนะ อันนี้ น้ำขนมเส้นปลากระป๋อง ผมกินอย่างง่ายๆครับ อืม เบื้องต้นปลากระป๋องอืม แม่ให้ก็จะโดนรอดนะครับ คนพอในตู้เย็นเนี่ยมากิน ข้าวเที่ยงครับ ทอด ทอดเนี่ยฮะ อืม ครับ อืม เกี่ยวตัวผู้หญิงสิเลย แซ่บ อืม อาหารอีสานครับ พื้นๆเนาะก็ไม่เชิงว่าอีสานเท่าไหร่นะครับทางทางไทยก็มีคือกันนะครับพวกเนื้อแห้งนี่นะครับ ต้มมะเขือ อืม ครับ นี่ที่ผมมักอยากโชว์แจ่วบอง นะครับแนวแซ่บ แม่เพิ่นเซฟไปให้นะครับแม่บ้านผมเฮ็ดไว้ให้กิน อืม อืม อันนี้เนื้อหมูนะครับ ตากเฮ็ดเนื้อแดดเดียวนะครับไปกิน อืมแซ่บ แก้วนี้ก็ตำเองนี่พี่น้อง นี่ นะครับ กินแก้วผมจะกินอย่างนี้เลยคุย ผมเป็นคนที่กินแก้วเปลือง เพราะผมมักแก้ว มะเขือ อืม ครับ อันนี้ จำน้ำขนมเส้นปลากระป๋อง ตอนปลากระป๋องเน้นๆพี่น้อง อืม อืมรู้ละหิวข้าวบ่ สาวปลุกนะครับนั่งอยู่ทางข้าง อืม ครับ แก้วแม่บ้านผมตำเองนะครับแซ่บ แก้วบอก อืม ปั้นเขา <coughs> ตอนเที่ยงนะครับเลิกงานผม ตอนเที่ยงผมจะมากินข้าวบ้านอยู่ตลอด แต่ไหนนะครับตอน ยังไม่ทันได้เอาเมียครับ กลับไปกินบ้านนะครับ กลับหาให้นั่นให้นี่กินอยู่บ้านนะครับ พอมีเมียแล้วปุ๊บเมียเพิ่นแต่งมาให้กิน นะครับเราก็ต้องกลับมากิน ผมบอกเลยว่าง่ายๆนะครับถ้าบ่มีแนวกินบ่มีอย่างครับแก้วนี่เฮ็ดไว้ผม ผมกินง่าย อืม แซ่บ ข้าวน้ำข้าวเนื้อดีแม่แห้งเมียผมมักแซ่บนะอืม เพิ่นมักได้ข้าวเนื้อข้าวอย่างดี ตากแดดเดียวเพราะไม่ต้องตากโดน อืมแซ่บพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้นะครับกินข้าวเที่ยง โดนแล้ว มันสำนี่แหละเบิ้งคุยแก้วคำยังไงให้เบิ้งกันเพื่อแก้วบอม แซ่บพี่น้อง เอาครับ เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปต่อไป